ครับก็สวัสดีครับผมนายชนะชัยเหรียญทองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้ มาประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ หมู่บ้านในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจสังคม และก็การบริหารจัดการชุมชนนะครับ ข้อแรกนะครับก็ด้านการบริหารเศรษฐกิจนะครับของชุมชนหมู่บ้านอุ้มผางนะครับ ก็ประกอบด้วย อาชีพที่หลากหลายนะครับ เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภอตัวอำเภอนะครับ มีความเป็นชุมชนเมืองค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะประกอบอาชีพ ก็จะมีค้าขายนะครับ แล้วก็ทำราชการนะครับ แล้วก็ทำไร่ทำสวนต่างๆนะครับ ซึ่งการรวมก็มีการรวมกลุ่ม ต่างๆนะครับ หลายหลายหลายด้านนะครับ ทั้งในด้านของ การทำเกี่ยวกับการถนอมอาหารนะครับ เช่นการทำหน่อไม้นะครับ การทำ แปรรูปกล้วยนะครับ เป็นกล้วยตากกล้วย กล้วยตากกล้วยกล้วย กล้วยฉาบกล้วยทอดต่างๆนะครับ ก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจเนี่ยในส่วนของจปทหมู่บ้านก็ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่มีการ ตกเกณฑ์นะครับ ก็เพราะว่าในโดยส่วนรวมแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่สามารถที่พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ในด้านสังคมนะครับ หมู่บ้าน อุ้มผางนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีปัญหาด้านสังคมต่างๆนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอาการประชุมประจำเดือน แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ตั้งกฎกติกาต่างๆ ของหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะ หมู่บ้านจะได้อยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะมีประเพณีต่างๆนะครับ ที่ สำคัญนะครับของหมู่บ้านครับก็เหมือนกับประเพณีทั่วไปของภาคเหนือนะครับ ก็จะมี ประเพณีสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ก็จะมีสืบชะตาบ้านชะตาเมืองนะครับ แล้วลอยกระทงแล้วก็ ในหมู่บ้านก็จะมีชนเผ่าด้วยนะครับ ก็จะมีชนเผ่ากะเหรี่ยงที่อยู่ด้วยก็จะมีประเพณีมัดมือนะครับประจำปีด้วยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านการบริหารการจัดการชุมชนนะครับ ซึ่งหมู่บ้านผางนะครับ ก็ได้ทำแผนชุมชนนะครับ ร่วมกับเทศบาลอบตนะครับ ซึ่งก็ ทางหมู่บ้านนะครับ ก็มีพื้นที่ ในส่วนที่ อยู่ในพื้นที่ของอบตอุ้มผางนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลอุ้มผางนะครับ ก็จะมีการบริหารจัดการด้านต่างๆนะครับ เช่น การบริหารจัดการด้านขยะนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะ มีการบริหารที่จะเน้นย้ำนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะเพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมชนเมืองนะครับ ก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะร่วมกับ เทศบาลอบตนะครับ ก็จะมีการนำ ขยะนะครับมาร่วมในการจัดเก็บทุกเดือนประจำเดือนนะครับ ก็ทุกประจำเดือนก็จะมีการนำขยะมาเป็นธนาคารขยะนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาของขยะนะครับนำมา ขายนะครับแปลเป็นทรัพย์สินนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านครับ ประจำเดือนทุกเดือนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ